สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ VJ ตุ๊กตุ๊กในรายการ OK Station และอย่างที่ผมได้เกริ่นไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาพบกับ VJ กระต่าย และขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ VJ กระต่ายนั้นจะต้องอึ้งทึ่งกับม่านใหม่ของเธออย่างแน่นอน ส่วนจะเป็นม่านอะไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห
I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart. In this cruel little world, let's hold hands together. We can share forever. Maybe someday the sky will be colored with our love. I'll wake up in the morning.